สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียง Azor นะครับผมก็ถ้าอ่านชื่อผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่านว่า Azor ละกันนะครับผม Azor เนี่ยที่ผมเข้าไปดูเอฟเฟกที่เขาทำเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม low cost นะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกที่ทำแต่ละก้อนเนี่ยก็ ไม่ได้ทำแบบว่าเป็นงานที่เหมือนใครนะครับเขาจะค่อนข้างจะเน้นเรื่องรูปลักษณ์หน่อยนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูที่ก้อนนี้ก่อนละกันนะครับผมชื่อรุ่นว่า Snake นะครับผม AP 506นะครับผมเป็น Distortion นะครับผมมีลวดลายสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องดูนะครับผม ข้างใน ตัวเอฟเฟกเนี่ยจะมีขนาดไม่เรียกว่าไม่ได้เล็ก เหมือนพวกกลุ่มเอฟเฟกนาโนนะครับผมก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีน้ำหนักนะครับผมเอฟเฟก ทำหน้าตาค่อนข้างสวยนะครับผม ในซีรีส์เนี่ยจะเน้นเป็นลายกราฟิกอย่างเดียวนะครับผมจะเห็นว่า งานกราฟิกทำออกมาได้ดีนะครับผมเป็นสีด้านนะครับผมเป็น distortion เข้า1ออก1นะครับก็ภายในเนี่ย จะมี booklet ให้นะครับผมราคาในบ้านเราเนี่ยตัวแทนจำหน่ายบ้านเราเนี่ยไม่มีมายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับผมที่ผมหาเนี่ยจะมีแต่ราคาที่ AliExpress แล้วก็ eBay นะครับผมก็ราคาก็จะอยู่เฉลี่ยแถวๆพันต้นนะครับผมครับยังไม่รวมชิปปิ้งนะครับผมครับมี กันรอยด้านหลังแถมมาให้ด้วยนะครับผมครับแล้วก็ใน booklet เนี่ยจะบอก เอฟเฟก ในซีรีส์นี้นะครับผมก็จะออกมา 12 รุ่นนะครับผมครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่อยู่ในกลุ่ม low cost แต่ว่าค่อนข้างจะ ตั้งใจทำนะครับผม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมใช้ได้เลยครับผมแล้วแต่ละก้อนนี่ก็คือสีสัน แจ๋วเลยครับผม Overdrive นี่ค่อนข้างทำออกมาเยอะรุ่นเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ Distortion จะมี Snake กับ Dog นะครับผมก้อนที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น Snake นะครับผมกับเรามาดูที่ตัว Housing ต่อนะครับผมก็มี3 control นะครับไฟเข้า9โวลต์ครับ control ของเขาเนี่ยจะมีโทนมี gain แล้วก็ volume นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อการใช้งานกันเลยดีกว่าครับผม ครับตอนนี้ผมก็ set up มาเสร็จแล้วนะครับผมเท่าที่ลองเล่นเมื่อกี้ก็เป็นเหมือน distortion ที่ gain ไม่ได้เยอะนะครับผมเนื้อเสียงค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็ มียัน low ค่อนข้างจะ ระดับหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว เราเริ่มจาก ค่าโทนก่อนแล้วกันนะครับผม ครับค่าโทนเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับผมส่วนตัวนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะครับผมก็คือ มัน เขา focus range มาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตรงถ้าจะ ย่านที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ บ่ายหนึ่งบ่ายสองขึ้นไปแล้วนะครับผมชอบบ่ายนิดนึง ครับผม จะสังเกตว่า gain มันไม่ได้เยอะมากนะผมเปิดไปที่ตอนที่ลองค่าโทนเนี่ยผมเปิดไปที่เที่ยงเนี่ยก็ gain ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมคราวนี้เรามาเริ่มที่ค่า gain กันบ้างนะครับผม เริ่มจากปิดนะครับผม อัดสุดนะครับผม ครับเท่าที่ลองก็เนี้ย gain ไม่ได้เยอะมากนะครับผมมีแต่ว่าถามว่าพอใช้เนี่ยพอใช้ไหมเนี่ยมันพอใช้อยู่แล้วนะครับผมแต่ครับแล้วก็ เรื่องโทนเนี่ยก็จะเป็นย่าน low กับกลางที่ให้มานะครับผมครับถ้าเกิดว่าคนที่ชอบ gain ไม่เยอะเนี่ยชอบ เวลาเล่นเสียงแตกออกไปเนี่ยโน้ตเนี่ยยังไม่เบลอร์เนี่ยยังเป็นโน้ตอยู่เนี่ยผมว่าก้อนนี้ก็โอเคอยู่ครับผมถ้าเทียบกับราคานี่ก็ สำหรับผมนี่ก็คือถือว่าผ่านนะครับผมเพราะว่างานเอฟเฟกตัว Housing เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับผมโทนเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับใช้ได้นะครับผมค่อนข้างจะมี character เป็นของตัวเองนะครับผม ผมส่วนโทนเนี่ยผมชอบ ประมาณ ไดประมาณแฟตนะครับผมแล้วก็เล่นกับ single coil ผมว่าเสียงมันเท่ดีครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Azor นะครับผม snake Distortion นะครับผมก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นเสียงแตกที่มี character ก้อนหนึ่งนะครับผมสำหรับ เอฟเฟกทางฝั่งจีนนะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว Distortion เนี่ยจะเพ่งผมเห็นหลาย ฟังหลายก้อนแล้วนะครับเรียกว่าส่วนใหญ่จะ ทำคล้ายๆกันหมดนะครับผมก็คือย่าน Pixie Tone กันหมดเลยครับผมกับแต่ก้อนเนี้ยค่อนข้างจะ กล้าฉีกออกมาละก็คือมี character เป็น ไม่เหมือนกับ Distortion ก้อนอื่นๆนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่า character เขาจะ gain ไม่ได้เยอะมากครับผม ครับแล้วก็ได้ย่าน low กับ กลางนะครับผมว่าก้อนนี้โอเคอยู่ครับผมใช้ได้ครับผมก้อนนี้นะครับผมถ้าเทียบกับราคานะครับผมแล้วก็คุณภาพนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ผ่านครับผมสำหรับผมนะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมช่วงนี้หายๆหน่อยนะครับผมไม่ได้ มาทำรีวิวเอฟเฟกเลยนะครับเพราะว่าติดภารกิจบางอย่างนะครับผมก็ให้น้องฟางเขาทำคลิป cast เกมมาก่อนนะครับในช่วงนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามนะครับผมครับสวัสดีครับ